สวัสดีเด้อค่ะเด้อ God morgon, god morgon. Så. Ta lite fika. มาเด้อค่ะเด้อ มากินกาแฟ ชมทุ่งนำกัน
เมื่อกี้อะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ เพราะเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่าย แค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
สวัสดีค่ะทุกคนทำไมคุณยังปลูกมะพร้าวธรรมดาอยู่ในขณะที่คุณสามารถปลูกมะพร้าวกะทิครัสซุปเปอร์ฟรุตได้ซึ่งมีเวลาติดผลสั้นกว่าเก็บเกี่ยวได้มากกว่าและง่ายกว่าที่เคยสำหรับคนชอบกินมะพร้าวกะทิสวนเราอยากแนะนำมะพร้าวกะทิพันธุ์แท้ F1 ต้นค่ะให้ผลเยอะโดยเฉพาะน้ำข้นนุ่มหวานหอมมากเนื้อมะพร้าวฟูและหนาอร่อยมาก รสชาติของมะพร้าวกะทิไม่ต้องพูดถึงอีกต่อไปรับรองว่าหวานหอมอร่อยแน่นอนปลูกง่ายไม่จู้จี้จุกจิกเรื่องดินและยังเจริญเติบโตได้ดี ผลไม้มีเก็บตลอดทั้งปีเก็บกินได้ทุกวันไม่ต้องซื้อกินอีกต่อไป หากท่านใดสนใจพันธุ์มะพร้าวกะทินี้กรุณาทิ้งข้อมูลไว้เพื่อสั่งซื้อทางสวนเรามีบริการจัดส่งถึงบ้านรับประกันต้นที่เสียหายทุกต้นและต้นใหม่ให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางสามารถรับต้นไม้ที่บ้านแล้วชำระเงินได้
แม่นหยังดูดิ โอ้ย ตัวพ่องามครับพี่น้องเลย
มันใส่หางมันนี่ล่ะ
เอาบอกเล่านะ มันมีปลาปลาเสียงพอดเลย
Jättesköna. Så är det man ska ha på morgonen. Ingen brådska.
เอาแม่นหยังดูดิ โอ้ย โอ้ย ตาย มาตัวเพิ่นแม่นหยัง
ตัว
นี่หยัง
สวดสวดแหม่คนว่าสิเปิดเบิ่งสิงูแหม่
ที่ใส่อีก
หัวใจ
โอ้ย
เรียนไปอยู่โปรตีนคือกัน
เอาไม่ตู้ขึ้นทั้งหลังคาแล้ว
ว่างูอีหยังสันเด้
ไป
ว่าหันตัวบ่ง่ายเลยเด้ไอ้ปุ้ย
ไปแล้วล่ะไปแล้ว
ไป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 นั่นมา
มันอิ่มปลา
มาได้กว่า
โอ้ยมัน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ตกใจว่าเดียวสองเดียวพี่น้องเลย
พี่น้องเดี๋ยวมันเสียบ่ได้ตัวเด้มันงูใหญ่อีหลี
สวัสดีสวัสดีช่วงที่เที่ยงครับพี่น้องมามาพี่น้องมาเดี๋ยวลมลมตกครับ ปลาขอนครับพี่น้องปลาขอนมา มีหอนงูมาหากินเนี่ย กินปลาไปว่าเปลี่ยนปลาพี่น้องไปว่า วิธีการไหลเลย นี่ ปวดนี่จูแล้วไหลงูพี่น้อง
มันอิ่มแล้วมันไปบ่ได้ ไปแล้วแม่สิ
ใส่ปลาอยู่ใส่นี่เสียงดีนี่ใส่ เสียงดีนี่ใส่นี่แซ่บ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 เลย มาเด้อพี่น้องครับ ออกปลาขอนพี่น้องเอ้ย เสียงดีนี่ใส่กิน
มาเด้อค่ะเด้อมากินกาแฟนำกันเด้อค่ะเด้อ
ส่วนนี้ตัวแล้วว่ามั่นใจ ไปแล้วไปแล้วว่าเป็นไงครับ
ตอนเช้าก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
โสดหลายๆเด้อผู้ใดตกใจ
เป็นประมาณนี้แหละ
งูพี่น้องงูมาหากินปลา
คุณ ส้มธรรมศาสตร์พี่น้อง
แต่ว่ามันสิแม่นปลาแหละแม่นงูอันนั้น
ส้มธรรมศาสตร์
ตั้งแหเหรอมันเคยมากิน
ธรรมศาสตร์ทำกันนะค่ะเด้อ
มาพี่น้องมา
อยู่บ้านเสียบรอยอยู่กันทุกคนละ
อะไรเป็นงูบ่ ปลาขอนน้ำปลา
Böj det lite sådär.
นี่ออก
Så, tack.
พี่น้องมาทางใดพวกน้องไปสู้บ่ติดกันนะ โอ้เอาเปิดคิดเล่าพี่น้องเลย เช็คดีแต่
Gå och duscha lite sen. Efter.
ครับพี่น้องครับก่อน
Nej, nej, nej. Det spelar inte jag.
ต้องมาหาเอาบ่หาเอาบ่ได้
เนี่ยนกกินหมดบ่นกงู
นกกับงู
เออ งานบ่ล่ะนางจอลงขึ้นแม่นแต่
บ่งูก็ตาย
เออถ้าเจ้าที่กินทั้งดีเลยปวด
Jag har tagit tablett i alla fall nu svettig efter man har
แดดไปมากครับพี่น้อง นี่ตัวแล้วก็การนั่งแกบคักแล้วก็หางูมาก งูไปพวกงูคนไปพวกคน ไปไกลวะ
เออ
จักแนวสิเฮ็ด
ไปวันนี้เนี่ย
ว่าไปนั่นแหละไปซ่า
เจ๊มันก็สิงูนี่มันไล่ไก่ไล่กูนอมันสิว่างูก็เลย
มาเด้อค่ะเด้อ มากินกาแฟกันเลยนวลเสีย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 ไหม สมมาอินเลยแต่เสีย
งั้นแค่เราสิขาดเจ็บ
มาเด้อค่ะเด้อมากินกาแฟ
นี่ก็สิเป้งกันละพี่น้อง
นั่งเอาธรรมศาสตร์ก่อนสิน
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Ta naturen med, jag ska ta naturen med åt till Sverige. Och dela till alla mina kompisar. Med i den här.
สีดาว
มาเด้อค่ะเด้อ
กินดอกเฮาก็
อืม
เอา ทั้งสี่ว่าท่านเหมือนเดประตูคือ เสียงดิ
มาเด้อค่ะเด้อ
ข้าเดียว
AI นั่น ว่ามักธรรมชาติบ่แม่นบ่ปะได้สิเปิดให้ สิได้ผ่านนำบ้านนำเมืองเขาจักเทื่อเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งให้ยายนวลนำแหน่ ยายนวลมาเมืองไทยก็ถ่ายลงก็บ่ขึ้นบ่เกิน เบิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ
งามแล้วพี่น้อง
เบิ่งธรรมชาติให้นำยายนวลนำแหน่ สิเอาปานใดนี้เนาะค่ะ คักขนาดเด้อค่ะเด้อ เอาลงให้ยายนวลนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ สิเอาปานใดธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ AI สิเอาแบบใด ธรรมชาติกับปานนี้ ตื่นขึ้นมากะ มาเอาธรรมชาติลงให้นี่ล่ะ AI ก็ เบิ่งให้นำแหน่เด้อ กดผ่านให้แหน่เด้อค่ะเด้อสิได้มีคนผ่านเนาะค่ะเนาะ กดให้นายนวลนำเด้อจ้า พุ่นผักไส้เพิ่นพี่น้อง ไอ้ห้างผักไส้เพิ่นเด้นั่น เมื่อวานเพิ่นเก็บเป็นมัดเป็นมัดแม่พี่น้องเพิ่นเอาไปส่งตลาดหรือจังใดบ่ เมื่อวานฟังอันโน้นเพิ่นก็สีเขาเด้อพี่น้อง เพิ่นสีเขาเมื่อวาน
อย่างอ่อนโยนเลยไม่ว่าจะเป็นบริเวณจักแร้ขาหนีบข้อศอกดำด้านต่างๆ คือใช้ทาได้หมดเลยนะคะ มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ 49 บาท ลองดูแล้วกันนะทุกคนแพ็กเกจน่ารักมาก
Min älskling han är ta fika nu.
เป็นไงครับพี่น้องมันสิหมดแล้วก็บวกไม้ป้าปุ่นกลาง
Jag ska ta bild till honom.
ทางไปหน้ายาตู้คน บรรยากาศครับพี่น้องมีก้อนขี้ฟ้าหลายหลายครับยากน้ำฝนนะพี่น้อง